And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันพุธสวัสดีวันพุธนะครับก็แสดงว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับเรามาเช็คสรุปข่าวสารกันนิดนึงนะครับผมหลังจากที่มีข่าวสารออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับเกี่ยวกับ patch ใหม่ สามจุดสองจุดศูนย์ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะสรุปให้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนะครับอันที่เป็นทางการแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างจะอัปเดตเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็คาดการณ์แถมๆไปด้วยแล้วกันนะครับว่าคาดการณ์สิ่งที่อยากจะให้เป็นในใน patch สามจุดสองจุดศูนย์เนี่ยมีสิ่งไหนบ้างที่มันอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับอ่ะเรามาไล่ดูกันนะครับเมื่อวานนี้มีข่าวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ patch สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับผมปล่อยกำหนดการออกมาแล้วก็ตามที่คาดการไว้นะครับก็คือจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์และอัปเดต patch ใหม่ สามจุดสองจุดศูนย์ ในวันพรุ่งนี้นะฮะสัปดาห์ดีพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับก็ตามที่คาดการไว้เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็จะได้รับ chance deal นะครับเปิดฟรีหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเปิดฟรีแพ็คไหนนะครับแต่ที่ผ่านๆมาเวลาอัปเดต patch แล้วก็จะมีแจกแบบเนี้ยฟรีหนึ่งครั้งนะฮะเกลือหนึ่งกระปุกครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอก ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็คพวกแพ็คพิเศษในรอบนั้นๆนะครับแพ็คพิเศษอย่างเช่นพวกเอ่อ Epic Big Time Show Time นะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ Epic เนี่ยมันจะมาให้เปิดวันจันทร์ใช่ไหมดังนั้นแล้วนะครับถ้าอันที่แจก Chance Deal เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากติดตั้งเกมแล้วเนี่ยคุณจะได้รับตัว Chance Deal วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมก็หมายความว่าก็คือวันจันทร์นั่นแหละนะแสดงว่าเปิดฟรีเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็ควันจันทร์นะครับแพ็ควันจันทร์ที่ผ่านมามันก็จะเป็น Epic ใช่ไหม Epic ติด booster ก็ต้องดูว่าเออมันถึงเวลาหรือยังที่จะเป็น Big Time ติด booster ในแพ็ควันจันทร์นะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะขยับขยายหรือยังนะครับ Epic เนี่ยเปิดกันทั่วถึงหรือยังนะครับผมถึงเวลาของ Big Time Booster แล้วหรือยังนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือแจกเกลือหนึ่งกระปุกอันเนี้ยวันจันทร์นะครับผมแพ็ควันจันทร์แพ็คไหนมาก็จะเปิดฟรีหนึ่งครั้งใครที่กำลังคิดว่าจะปั้น ไอ ดี ไก่ถ้าเกิดมีตัวดีๆมาอย่างเช่นพวกลูมินิเก้นะหรือว่าตัวที่เราชอบอ่ะเออถ้าเกิดคุณอยากจะปั้น ไอ ดี ไก่มันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมีโอกาสเปิดฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับคุณก็สุ่มรี ไอ ดี เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้วก็ไปผูก ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับผมโอเคอันนี้คือที่ประกาศเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับผมว่าอันที่เป็น Official แล้วเนี่ย patch สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับผมจะปรับปรุงเรื่องไหนบ้างนะครับเอาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับกดในเกมให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันแรกนะครับผมก็จะปรับในเรื่องของเพิ่มอีเวนต์ของโหมด Co-op โหมด Co-op ที่เราเล่นกัน สอง สอง สาม สาม นะครับเดี๋ยวโหมดอีเวนต์ไอโหมด Co-op ตรงเนี้ยปกติมันจะมีอยู่แค่ใน friend match ใช่ปะเข้าไปที่ match ตรงนี้นะครับแล้วก็ friend match นะครับแล้วก็ไปสร้างห้อง Co-op match ตรงเนี้ยเดี๋ยวโหมด Co-op ตรงเนี้ยครับผมมันก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในอยู่ใน Event นะครับในเมนู Event ตรงนี้นะครับอาจจะมี Co-op match อะไรเงี้ยแต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็ยังต้องเดากันต่อไปว่าเออในเมื่อโหมด co-op มันจะเป็นแบบ สอง สอง สาม สาม ใช่ปะอ่ะเราอาจจะชวนเพื่อนเล่นนะครับสร้างห้องหรือสุ่มไปเจอคนอื่น ถ้าสุ่มไปเจอคนอื่นมันก็อารมณ์คล้ายๆกับเล่น อาร์ โอ วี แล้วสุ่มไปเจอที่คนที่ไม่รู้จักอ่ะ <laughs> มันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ จะมีคนเล่นเยอะหรือเปล่าก็ต้องดูกันนะครับ อันนี้โหมด co-op จะอยู่ในอีเวนต์ส่วนของรางวัลจะเป็นทองจะเป็น จี พี item อะไรต่างๆนานาก็ถ้ามันอยากให้เราเล่นเยอะนะครับผมคิดว่ารางวัลน่าจะควรเป็นทองนะเป็นทองเหมือนกับโหมด Event User Match อย่างนี้นะก็แจกสัก ห้าสิบ ทองเนาะก็ยังดีนะ จะได้มีคนเข้าไปเล่นเยอะๆนะครับผม ส่วนเรื่องต่อมานะครับ Renew Contracts with จี พี นะฮะ ก็เราสามารถต่อสัญญานักเตะด้วย จี พี ได้แล้วนะครับผมใน patch พรุ่งนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวเก่าๆนะครับที่เป็นตัว Legendary นะที่หมดสัญญาหมดอายุแล้วเนี่ยและยังเก็บไว้อยู่นะครับก็สามารถต่อสัญญาได้ด้วย จี พี แล้วนะครับนี่ผมก็เก็บไว้เยอะเหมือนกัน ผมไม่เคยขายเลยนะครับเนี่ยตัวเก่าๆ Legendary อะไรพวกนี้นะบางตัวก็อัพบางตัวก็ไม่อัพนะครับแต่ยังไม่เคยขายทิ้งเลยนะครับก็รอวันนี้เลยครับรอวันที่จะมีการต่อสัญญาด้วย จี พี ได้นะครับผมเนี่ยเบคแฮมมีตั้งหลายร่างนี่เปิดอันนี้คือที่มีเยอะนี่คือเปิดซ้ำนะเปิดซ้ำได้ผมก็ไม่ขายทิ้งนะผมยังเก็บไว้อยู่เยอะมากการ์ดสีชมพูการ์ดสีเหลืองนี่ผมเก็บหมดนะฮะถือว่าเป็นอนุสรณ์นะฮะ <laughs> แล้วมันขยายครั้งได้ไงเราก็เลยต้องเก็บไว้นะเสียดายอ่าอย่างโรนโดเนี่ยถ้าเกิดคุณจะต่อสัญญาตอนนี้มันใช้ จี พี เออมันใช้ตั๋วต่อสัญญาใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอัปเดตพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีต่อสัญญาแบบ สอง แบบแบบ หกสิบ วันกับแบบ หนึ่ง วันราคาก็จะแตกต่างกันไป ราคายังไม่เปิดเผยนะครับว่าจะแพงมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการกดท่าดีใจนะครับผมหลังจากทำประตูได้ในโหมดออนไลน์นะครับผมหลังจากอัปเดตวันพรุ่งนี้เนี่ยใครเข้าไปเล่นในโหมดออนไลน์เนี่ยก็สามารถกดข้ามท่าดีใจของฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับผมแต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าลูกแรกเนี่ยเราสามารถที่จะไม่กดข้ามได้คือ unskippable ก็คือท่าดีใจที่ไม่สามารถกดข้ามได้เนี่ยสามารถมีได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง แมตช์สำหรับตัวเราเองนะครับผมสมมติเรายิงไปได้ หนึ่ง ลูกเราไม่กดข้ามเนี่ยมันก็จะใช้โควต้านั้นไปแล้วพอลูกต่อไปเรายิงได้อีกอ่าฝั่งตรงข้ามเขาก็สามารถกดข้ามของเราได้แล้วนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับสำหรับท่าดีใจ อันนี้เป็น สาม เรื่องจากข่าวแรกวันนู้นที่ผมทำคลิปบอกไปแบบละเอียดนะครับ อันต่อมาครับ part two นะครับผมก็ปรับในเรื่องของลีกนะหรือระบบ ranking ในโหมด eFootball League หรือระบบ Ranking นะครับนี่ผมไม่ได้เล่นเลยดีนี้ จะมีการปรับปรุง revamp นะครับผมปรับเงื่อนไขต่างๆ นานา แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจะปรับเป็นแบบไหน แต่ผมคิดว่านะครับก็จะเป็น division แบบนี้แหละครับ จะมี division หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คงเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะคิดว่านะรายละเอียดเขาไม่ได้บอกนะฮะแต่จะปรับปรุงในเรื่องของการจับคู่นะครับผมให้ให้มันมีความสมดุลมากขึ้นนะเออเขาบอกอย่างนั้นนะครับผม division สาม อาจจะไม่เจอดิวิชั่นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้องรอลุ้นกันนะครับแต่เขาบอกว่าจะปรับปรุงเรื่องส่วนเรื่องคะแนนเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเหมือนกันนะครับผมใครที่จะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งอาจจะปรับให้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับปปัจจุบันนี้มันจะแพ้ได้แค่สองแมตช์ใช่ไหมจากดิวิชั่นสองไปดิวิชั่นหนึ่งอาจจะง่ายขึ้นไหมนะจำนวนแต้มเนี่ยอาจจะใช้น้อยลงไหมก็ต้องรอติดตามรับกันนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจะปรับอะไรบ้างแต่จะปรับแน่นอนระบบ ranking นะครับต่อมาครับผมก็คือ Dream Team in Training นะครับเราสามารถที่จะใช้ทีมของเราเองนะครับผมไปฝึกซ้อมได้แล้วนะครับผมปกติถ้าเกิดว่าเราไปฝึกซ้อมใช่ปะเข้าไปที่ training ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ free training ตรงเนี้ยโหมดไหนก็แล้วแต่ฟรีคงฟรีคิกเนี่ยบางทีเราอยากใช้เดวิดเบคแฮมมาทดสอบการยิงฟรีคิกอะไรต่างๆนานานะครับผมตอนนี้มันใช้ไม่ได้มันใช้ทีมของเราไม่ได้นะฮะมันต้องใช้ทีมเนี่ยเป็น full team นู่นนี่นั่นนะฮะเป็นค่าพลังพื้นฐานด้วยนะครับไม่ได้ค่าพลังสูงอะไรเลยนะครับเราก็อาจจะเบื่อๆเซ็งๆหน่อยนะครับเดี๋ยวต่อจากอัปเดตวันพรุ่งนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทีมของเรามาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับคุณจะฝึกซ้อมเล่นกับบอทฝึกยิงฟรีคิกอะไรต่างๆนาก็จะสามารถทำได้นะครับเนี่ยเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ home away ตรงนี้มันมีแค่ทีมทีมสำเร็จรูปใช่ปะเนี่ยฝั่งตรงข้ามฝั่งเราเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็จะมีแบบ dream team เป็นทีมของเรานะครับผมมาให้เราเล่นได้นะครับผมต่อมาครับเรื่องของการปรับระดับของบอทหรือ เอ ไอ นะครับผมระดับความยาก หก ดาวถึง เจ็ด ดาวนะครับก็คือ Superstar and Legend เนี่ยอาอาจจะได้รับ feedback ไปนะครับว่าโอ้ยบอทมันครองบอลเยอะจนเกินไปนะฮะบางครั้งเนี่ยส่งคืนหลังส่งย้อนไปมานะครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีการปรับอัปเดตด้วยนะครับเรื่องของการครองบอลของบอทระดับ หก ดาวและ เจ็ด ดาวให้น้อยลงนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้ง่ายขึ้นนะแต่ครองบอลให้น้อยลงนะครับอาจจะเปิดเกมบุกมากขึ้นไม่ได้ส่งย้อนหลังบ่อยมากบ่อยเหมือนเหมือนปัจจุบันนี้นะฮะให้น้อยลงอ่ะเออให้เปิดเกมบุกกันไวขึ้นนะประมาณนี้นะครับแต่ความยากจังหวะล็อกจังหวะเข้าทางอะไรพวกนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับเขาบอกว่าเอ่อจะปรับระดับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ rate นะครับผมในการครองบอลให้น้อยลงนะฮะสำหรับ หก ดาวและ เจ็ด ดาวนะครับอันนี้ก็ที่เป็นประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมประมาณ เจ็ดแปด เรื่องนะครับณวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากกำหนดการนะฮะ สามจุดสองจุดศูนย์ เนี่ยอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะถ้าตามเวลาไทยก็ เก้าโมงเช้านะครับผมถ้าตรงเวลาปกติก็ประมาณบ่ายสามโมงตรงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตรงอยู่แล้วนะครับถ้ายิ่งมีอัป patch แบบนี้เนี่ยก็อาจจะช้าหน่อยอาจจะสี่โมงห้าโมงหรือเปล่าแต่ก็คงไม่ช้าถึงขนาดเย็นๆค่ำๆแล้วครับผมว่าเต็มที่ก็ไม่เกินสี่โมงห้าโมงนะประมาณนี้นะครับก็ไม่แน่นอนนะขึ้นอยู่กับเกมจะประกาศอะไรเพิ่มเติมอ่ะส่วนอันนี้คือสิ่งที่มันเป็น Official ที่เป็นทางการที่ประกาศแล้วนะครับผมว่าจะมีการปรับอะไรบ้างใช่ไหมทีนี้สิ่งที่ผมคิดว่าเราจะมีลุ้นนะครับผมอยากให้มันปรับอะไรบ้างเนี่ยอันแรกเลยนะครับแน่นอนครับเรื่องของ gameplay ฮะ gameplay เนี่ยมันปรับแน่นอนนะครับแต่ปกติเนี่ยจากที่มันผ่านมาเวลาอัพ patch เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเกมเปิดแล้วแกถึงจะแบบโพสต์เรื่องของรายละเอียดว่าปรับอะไรบ้างนะครับผมหรือเวลาใกล้เปิดเลยอะถ้าถ้ามีออกมาก็อาจจะประมาณพรุ่งนี้หรือถึงเที่ยงบ่ายๆเลยจะมีข่าวเรื่องของ gameplay ปรับอะไรบ้างนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่า gameplay เราอยากจะให้ปรับอะไรบ้างส่วนใหญ่เขาก็จะปรับตามที่เรา feedback กลับเข้าไปนั่นแหละครับเดี๋ยวดูว่า เอ่อ meta ใหม่จะเกิดหรือเปล่านะครับผมการเล่นของเรามันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เป็น patch กลางนะไม่ใช่ patch ใหญ่ ถ้า patch ใหญ่เนี่ยอาจจะมีปรับปรุงโครงสร้างเยอะอันนี้เป็น patch ระดับกลางๆนะครับไม่ได้ patch ย่อยนะ patch กลางๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังเยอะว่าต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมีฟังก์ชันเอ่อ Master League อะไรเยอะอ่ะพูดถึง Master League เนี่ยจะมาหรือเปล่าครับผมผมว่าฟังก์ชันใหม่เนี่ยถ้าถ้าจะปรับนะครับถ้าจะมีเพิ่มเนี่ยก็คงบอกตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับบอกตั้งแต่ สอง วันที่ผ่านมา สาม วันที่ผ่านมาแล้วจนถึงวันนี้ยังไม่มีเรื่องใหญ่หรือโหมดใหม่เข้ามาที่บอกว่าจะเพิ่มเพิ่มนะผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลาของ Master League นะที่ตาม calendar ที่เขาจัดแผนไว้เนี่ยน่าจะประมาณปีหน้านะครับอืมก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับกำหนดการพวกนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับมีเลื่อนเสมอมีปรับปรุงได้เสมอนะครับก็บอกเป็นโครงสร้างไว้เท่านั้นเองนะครับเอ่อเรื่องของเมนูต่างๆ ตัวเกมอะไรต่างๆยังครับผมคิดว่ายัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่านี่เป็น patch กลางๆไม่ใช่แบบเปลี่ยนภาค สองพันยี่สิบห้า อันนั้นก็ลุ้นกันพักใหญ่นะครับผมอันนี้ก็อัปเดตกลางๆนะครับเอ่อแพ็คใหม่แล้วครับแพ็คใหม่เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีแพ็คใหม่มาอยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะเป็นแพ็คในรูปแบบไหนล่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะมีได้ได้เวลา Big Time แล้วหรือเปล่า Big Time ให้เราได้เปิด Big Time ติด booster แล้วหรือยังนะครับก็อาจจะยังไหม Epic เนี่ยมันก็ยังมีเยอะอยู่พอสมควรเท่าที่ผมนึกออกนะที่ที่ยังไม่ติด booster มาให้เปิดกันอ่ะมันอาจจะต้องวนให้ครบเอ่อหรือเกือบครบนะครับผมสำหรับนักเตะ Epic ตัวเก่าๆร่างเก่าๆเนี่ยให้มีให้มีร่างใหม่กว่าจะถึงคิวของ Big Time ก็อาจจะนู่นน่าจะหลังปีใหม่สงกรานต์ด้วยนะมั้ง <laughs> นะส่วนไอ้แพ็คพวกเนี้ยแพ็คลูกดราก้อนบอลอะไรพวกเนี้ยก็ถึงเวลาหมดพอดีนะครับเนี่ยเนี่ยยี่สิบเอ็ดชั่วโมง J League อะไรพวกนี้นะครับผมอ่าแพ็คดราก้อนบอลก็จะมีแพ็คใหม่มานะครับผมอย่าลืมไปสำรวจกันให้ดีนะครับว่าตัว Nominating Contract เนี่ยจะหมดสัญญากันหรือยังนะครับผมอ่าถ้าหมดสัญญากันวันนี้ก็ต้องรีบแลกนะครับแต่ถ้าเกิดหมดสัญญาพรุ่งนี้คุณยังไม่ต้องรีบแลกก็ได้ไปรอดูดูแพ็คใหม่ก็ได้แต่ถ้าเกิดชอบตัวในแพ็คเก่านะฮะยังไม่ได้แลกก็ต้องจัดนะครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับแล้วก็ กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับผมจะมีมาหรือเปล่ามีครับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะเป็นแบบไหนอันนี้เนี่ยก็ต้องรอประกาศนะครับว่าเป็นธีมไหนและเป็นธีมฮาโลวีนไปเป็นธีมหิมะไหมมีหิมะตกเต็มหน้าจอไหม <laughs> มันคงไม่ขนาดนั้นอันนี้เป็นเกมฟุตบอลนะครับก็อาจจะมีแต่ก็คงเป็นทรงเดิมนี่แหละครับผมแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นเอ่อแต่ผมอยากจะให้แจกพวกทองบ้างนะไม่ได้แจกทองมานานแล้วนะทอง login อ่า login เข้ามาเลยแจกสามร้อยผมว่านะเปิดเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเนี่ยเออเราต้องกด retry รัวๆเลยแหละถ้าถ้าถ้าแบบนั้นนะเพราะว่าคนเข้ามารับทองเยอะใช่ป่ะแจกหน่อยเถอะสามร้อยนะครับสามร้อย <laughs> เออเมื่อกี้แพ็คหมดอายุด้วยนะแพ็คหมดอายุด้วยนะครับเนี่ยผมเซ็งมากเลยไอดีไก่เมสซี่ผมซื้อไม่ทันเนี่ยแพ็คนี้หมดอายุก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะมีแพ็คใหม่มาหรือเปล่าบางคนรอแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรพวกเนี้ยถามว่ามีความมีโอกาสความเป็นไปได้มันก็มีนะแม็กแพ็คแมนซิตี้อ่าแต่อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ทีมลิขสิทธิ์ไม่ใช่ทีม partner นะครับแต่ตอนนี้ทีม partner ก็เกือบจะหมดแล้วนะ partner หลักเนี่ยหมดแล้วนะแปดสโมสรไหมหกสโมสรยังมีอีกเนาะพวกปารีสแต่ปารีสไม่เคยมีแพ็คไม่เคยมีตำนานเลยนะงงเหมือนกันงงใจเหมือนกันสำหรับปารีสเนี่ยก็ต้องรอลุ้นครับส่วนแพ็คอะไรแบบนี้ต้องรอลุ้นนะครับผมก็อยากจะให้ทยอยทยอยมานะครับอย่ามาตุ้มเดียวนะฮะตังค์ไม่พีไม่มีพอ ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์หรือแพ็คต่างๆนะครับแล้วก็ตำนานใหม่ครับแน่นอนนะฮะตำนานใหม่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะฮะพอมีอัปเดต patch เข้ามาเนี่ยตำนานใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมก็จะค่อยๆทยอยใส่มาใน Database แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแพร่สะพัดกันก็จะรู้กันนะครับว่ามีตำนานใหม่เข้า Database มีใครบ้างถ้าอยากให้มีตำนานใหม่ใครบ้างก็ลองคอมเมนต์คุยกันนะครับผมซีนีซีดานซีรีอองลีถ้าเป็นพวกเกรดแบบซูเปอร์ เอส เอส แบบนี้เนี่ยซีดานอองลีโรนัลโด อาร์ ไน พวกเนี้ยถ้าเข้าเกมมานะฮือฮามากนะครับแต่ถ้าเป็นเกรดแบบเกรด S เกรด A เกรด B เกรด C ลงมาค่าพลังอาจจะแบบเอ่อซูเปอร์อาจจะไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์ในอดีตเนี่ยอ่ะอาจจะตื่นเต้นน้อยหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะฮะอย่างน้อยก็ขอให้มานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นแมนยูขอกองหลังมาหน่อยนะยับซ้ำ <laughs> ยับซ้ำเดี๋ยวมันยาวีดิสลีโอเฟอร์ดินานเออกองกองหลังหน่อยกองหลังหน่อยนะครับแบ็กมีแล้วแบ็กขวาแกรี่เนวิลมาลอยคีนเนี่ยก็ใส่มาจะได้ full team แมนยูหน่อยนะครับผมอะไรเออาร์เออาร์อะไรก็แมนยูอ้าวก็ partner ไง <laughs> ก็มีหลายทีมนะครับผมก็อย่างบาเยิร์นบาซ่านี่คูตำนานเยอะมากนะครับแมนยูขอเพิ่มหน่อยนะขอเพิ่มหน่อยนะจ๊ะกองหน้าล้นแล้วนะอลันสมิธก็อยากให้มาลูนี่ลูนี่ลูนี่มาหน่อยแต่ว่ากองหน้าเยอะเลยนะแมนยูเอากองหลังหน่อยกองหลังหน่อยนะครับผมอยากให้ใครมาก็คอมเมนต์หน่อยครับผมมันเป็นแค่ความคาดหวังนะครับผมแต่ก็มีโอกาสความเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับพี่โคนามิเลยนะว่าแกจะไปจับเซ็นสัญญาใครมาได้บ้างนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับผมส่วนใหญ่ก็จะรู้ปุ้มตุ้มเดียวนะครับวันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่เป็นทางการเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปสรุปอีกทีนึงอันนี้คือตั้งใจสรุปมันน่าจะคลิปยาวไปก็ต้องขอไปนะมันผมเผลอทุกทีเลยเผลอแบบไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้แทรกทุกทีเลยนะครับผมถ้าไม่ชอบใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามช่อง bomzaghi4 ด้วยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ